สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Kids Sport อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ย่านรามอินทรานะครับข้างๆผมนี่คือเด็กที่มาฝึกฟุตบอลกับ academy แห่งหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่แต่กลับได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับชื่อของ academy แห่งนี้เนี่ยเจ้าของบอกว่าชอบดำน้ำมากๆนะครับ
ไม่ใช่เข้าของนะ
ก็เลยบอกว่าตั้งชื่อว่า Scuba Soccer Academy นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับเดี๋ยวตอนนี้ขอยืดนิดนึง ไม่ใช่ใช่ไหม
จำนึงครับขอเอานี่แก้รองเท้าก่อนครับ
โอเค <laughs> โอ้ดูบรรยากาศเปิดตัวที่ Scuba Soccer and Badminton แล้วต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับบรรยากาศต่างๆน่าเข้ามาลองเล่นจริงๆแน่นอนช่วงเปิดรั้วโรงเรียนนะครับเรามาคุยกับเจ้าของกันเลยดีกว่าว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำอะไรมาบ้างแล้วมีแนวคิดอย่างไรนะครับที่มาทำสนามหญ้าเทียมแล้วก็เปิด Academy ให้กับเด็กๆนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวท่านผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ครับผมชื่อวรเกียรตินะครับสุจิตวโรดม
ครับเรียกพี่วอแล้วกันนะ
ค่ายป๊อปครับ
ครับผมพี่วอพี่ก่อนหน้านี้พี่วอทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านั้นก็ ทำธุรกิจ
ฮะ
นะครับ นำเข้าสารเคมี
อืม
แล้วก็ มาขายในอุตสาหกรรมหินเจีย
ครับ ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ 90% เป็นญี่ปุ่น
อ๋อเป็นญี่ปุ่น ครับ
ใช่เสร็จแล้วก็เราก็ทำโกดังให้เช่าด้วย
อืม
ครับผม
แล้วแนวคิดอะไรที่อยากจะมาทำเกี่ยวกับกีฬา
ก็คือว่า เคยเรียนหนังสือที่เทพศิรินทร์แล้วชอบเตะบอล
ครับ อืม
แล้วทีนี้พอมาเห็นโครงสร้างของโกดังอะนะฮะ
ครับ
แล้วมันคล้ายๆกับ โครงสร้างของโกดังเนี่ยมันคล้ายๆกับสนามฟุตบอลในร่ม
อืม
เราก็เลย มีไอเดียว่าน่าจะลองทำอะไรสิ่งที่เราชอบบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ เคยไปเตะสนามอื่นแล้ว มันไม่ถูกใจ
คือมันเป็นไงไม่ถูกใจอธิบาย
คือว่าหนึ่ง สนามอื่นเราทำเราผมคิดว่าเขาทำแล้วดูถูก ผู้ใช้ ผู้บริโภคที่มาใช้บริการคือ
อย่างเช่นเป็นยังไง
อย่างเช่นแบบ ล้มไปแล้วเกิดแผลแล้วก็
อ๋อ
บาดเจ็บมั่งอะไรมั่งแล้วก็มีฝุ่นคาร์บอนเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไร ที่มันมีคุณภาพมากกว่านี้
ครับ ก็เลยเกิดสนามแห่งนี้ขึ้นมา
ต้อง
คือต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเว็บแรกเข้ามาเนี่ยบอกแล้วโอ้โหอลังการมากแต่นี่คือแปลนของโกดัง แบบสไตล์โกดังแต่ว่าเรื่องของหลังคาอะไรต่างๆพื้นหญ้านี่เป็นยังไงครับ
ใช่ พื้นหญ้าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยคือว่ามันสูงประมาณ5 เซน
ครับ
เราก็ใช้ เรามีทั้งหมด3สนามเราใช้ทรายไปทั้งหมด20กว่าคิว แล้วก็เม็ดยางของเราเนี่ยเป็นเม็ดยางที่บดแล้ว
20 คิว ฮะ
แล้วก็เวลาวิ่งมันจะข้อเท้ามันจะไม่พลิกนะครับ แล้วก็ใช้เม็ดยางไปประมาณ22ตัน
โห22 ตัน
3สนาม
3 สนาม
ครับ
ผมได้ข้อมูลว่าเรื่องหลังคาเนี่ยที่นี่ไม่ได้ติดตั้งแอร์แต่ว่าบรรยากาศไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมากเพราะว่าเราใช้หลังคาเป็นนวัตกรรมทำมาจากยางมะตอย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสนามอื่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นเมทัลชีท
อ๋อ ครับ
เวลาฝนตกเสียงมันจะดัง
อืม
และเมทัลชีทเนี่ยมันเป็นสื่อ มันนำสื่อความร้อนลงมาใต้
ซึ่งยางมะตอยตัวนี้เนี่ยสามารถกันความร้อนได้
ใช่แล้วก็การเสียงด้วย เวลาฝนตกเสียงไม่ดัง
การเสียงสะท้อน อ๋อโหดีเลยเวลาฝนตกเวลาตะโกนเรียกบอลเพื่อนไม่ค่อยได้ยินนะบางแต่ที่นี่เรียกได้
ได้ได้ ได้ได้
ครับคราวนี้มาถึงเรื่องของ กิจกรรมที่ต้องบอกว่าล่าสุดมีการทำอะคาเดมี่ฟุตบอลเป็นสาเหตุที่ผมมาที่นี่เลย
ใช่ ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเราเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่15กันยาที่ผ่านมานี่เองตอนนี้มีนักเรียนก็ประมาณ30กว่าคนแล้ว
ครับ 30 คน
ทั้งอายุตั้งแต่5ขวบ
5 ขวบอ๋อคือเริ่มทำแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลย
ทำไมถึงอยากทำครับนอกเหนือจาก อึดอัดใจแล้วไปเล่นสนามหญ้าเทียมที่อื่นไม่พอใจแล้วอะคาเดมี่ทำไมถึงอยากทำอยากปั้นเด็กขึ้นมา
ก็คือว่าเขตนี้อยู่ในเขตคลองสามวา
ครับ
มันไม่มีสนามดีๆให้กับ ชาวคลองสามวาที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็ผมดูแล้วเนี่ย
อืม
เขตเนี่ย มีกำลังซื้อสูง แล้วก็อยากให้
อ๋อ
ผู้ที่อยู่บริเวณเนี่ยไม่ต้องไปในเมืองรถมันติด
อืม
ก็มาแวะที่นี่ได้
อืมคือมองว่าที่นี่ควรจะมีสนามหญ้าเทียมดีๆ
ถูกต้อง
แล้วก็มีอะคาเดมี่
ครับ
ให้เด็กๆแถวนี้เนี่ยได้มาฝึกฟุตบอล
ครับ
เปิดมากี่เดือนกี่ปีเลยครับเห็นว่าเพิ่งเปิดเลยจริงๆเปิดวันที่ 15 กันยายนเดือนกว่าเอง
ก็เปิดวันที่15กันยา เดือนกว่าๆนี่เอง ครับ
พอใจไหมครับกับรูปแบบที่ตอนนี้มีทั้งหมด
โอ้พอใจมากเลยแล้วเราก็ ผมก็เลยตั้ง target
ครับ
เป้าหมายให้กับทีมงานว่าภายในระยะ1 ปีเนี่ยทางเราจะทำบอลเด็กอายุ 8-9 ปีเนี่ยให้เป็นแชมป์ของประเทศไทยให้ได้
อ๋อมีเป้าหมายด้วย
มีเป้าหมายด้วย
คือทำเนี่ยส่งในนามของสกูบ้าเลย
ใช่
แล้วก็จะไปแข่งเพื่อเป้าหมายแชมป์ประเทศไทยให้ได้
ใช่
วันนี้คือความมุ่งหวังเลย
ใช่
คือนอกเหนือจากการมาฝึกอะไรต่างๆเนี่ยเป้าหมายความมุ่งหวังเมื่อกี้พี่บอกแล้วแต่ว่าพัฒนาการของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยพี่คัดสรรเด็กหรือเปล่าหรือว่าเด็กเข้ามาเนี่ยคือสมัครใจเลยอยากมาเล่น
คือเราก็คัดสรรจากเด็กที่มาเรียนที่นี่ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็เปิดคัดเลือกเด็กจากภายนอกด้วยเพื่อว่าเด็กของเราเนี่ยจะได้เปรียบเทียบว่าคนที่เตะเก่ง
ครับ อืม
กับคนที่แล้วสมรรถภาพของเราอยู่ตรงไหนจะได้มีการแข่งขันกันภายในด้วย
ครับ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยเพราะว่าแถวนี้พอมาดูสนามอะไรต่างๆบรรยากาศนี่ได้เลยทีเดียวเรื่องของการฝึกฟุตบอลเนี่ยโหพอดีเป๊ะเลยนอกเหนือจากสนามหญ้าเทียมยังมีคอร์ตแบดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีคอร์ตแบด
พี่ชอบแบดด้วย
ก็ อายุมากขึ้นก็หันมาตีแบดครับ
อ่า อ๋อหามาตีแบด
ปกติตีกอล์ฟ
ช่วงนี้กระแสแบดดังด้วย
ใช่
ก็เลยอยากจะทำคอร์ตแบด
ใช่ครับ
ถามจริงว่าตอนนี้พี่ทำเสร็จทุกอย่างระบบต่างๆกระแสตอบรับจากคนแถวนี้ดีไหมครับ
ก็เริ่มดีขึ้นครับก็คือว่า
อืม
ตอนนี้สนามมันเพิ่งเปิดใหม่ ชาวคลองสามวาสายไหม หทัยราษฎร์แถวเนี้ยนะครับ
ครับ
ยังขาดโอกาสการรับรู้
อืม
ก็เลยแล้วก็มีป้ายโฆษณาทำโบรชัวร์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะปิดเบรกนี้ให้พี่บอลเนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยถ้าอยากจะมาส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่หรือว่าอยากจะมาเล่น สนามฟุตซอลที่ต้องบอกว่าทันสมัยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ มา เข้ามาที่สนาม Scuba Soccer นะครับอยู่ซอยพระยาสุเรน 35 ติดต่ออาจารย์หมูผู้จัดการสนามได้เลยครับ รับรองได้เลยว่า ลูกหลานของท่านจะได้รับการดูแลอย่างดีหญ้าเรานุ่มมากครับล้มแล้วไม่บาดเจ็บข้อเท้าไม่พลิกเข่าไม่เสียครับผม
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของช่วงเปิดรั้วโรงเรียนนะครับขอบคุณพี่บอมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวผมมาสัมผัสหน่อยว่าจริงไม่จริงยังไงว่า เล่นแล้วข้อเท้าไม่เป็นไรเพราะตัวผมอ้วนเลยล้มไปเนี่ยไม่เจ็บนะ
ยินดีครับให้มาเตะฟรีได้เลย
การัน นะครับผมการันตีนะครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับด้านหลังของผมกำลังฝึกกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวเดี๋ยวมาคุยกับคนที่ฝึกเด็กๆกันบ้างนะครับเปิดได้เดือนกว่าๆเนี่ยเด็กมีพัฒนาการยังไงมีวิธีการดูแลเด็กยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
ครับผม
เข้าสู่ช่วงเบรกที่ 2 ของรายการ Kids Sport นะครับแน่นอนเป็นช่วงพูดจาภาษาโค้ชวันนี้ผมมากับโค้ช2คนที่ดูแลเด็กใน Academy Scuba Soccer and Badminton นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ครับผมอาจารย์หมูนะครับผู้จัดการสนามและผู้จัดการ Academy Scuba Soccer Academy ครับผม
ครับสวัสดีครับผมประยุทธ์สุคนธรัตน์ครับผู้ฝึกสอน Academy ของ Scuba Soccer ครับ
ครับผมปกติก่อนหน้านี้เนี่ยผมเจออาจารย์ยุทธแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นอยู่
ครับผม
GO United
ครับผม
ทำไมถึงย้ายไปอยู่ที่นี่ต้องถามก่อน
พอดีว่าทางที่นี่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเปิดใหม่เปิดสนามใหม่สนามก็สวย
ครับ
ก็อยากให้ เด็กได้ซ้อมสนามดีๆ
ฮะ
แล้วก็ เจ้าของ ก็ เป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เมตตาแก่เด็กก็เลยอยากจะมาทำที่นี่ให้ดีขึ้นเหมือนกับที่เคยทำ
ครับ
GO ครับ
แล้วอาจารย์หมูครับ
ก็
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรมาก่อนแล้วมาเป็นผู้จัดการที่นี่ได้ยังไงครับ
ปกตินะครับผมก็ ตะเวนสายจัดแข่งขันฟุตบอลนะครับก็
ครับ
เน้นฟุตบอลเด็กนะฮะแล้วก็10 กว่าปีผ่านมานะครับ
ครับ
ประสบการณ์ที่เราสร้างสมมานะครับ ก็มาเกิดผลในวันนี้นะครับก็มาได้สนามดีๆนะครับ ก็เลยเจอกับเจ้าของนะครับแล้วก็ให้เรามาเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการสนามแล้วก็ ให้ทำอะคาเดมี่
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ก็ทำที่โรงเรียนเพชรราวุธ วิทยานะครับ
เป็นไงครับมาอยู่ที่นี่เห็นบอกว่าสนามดี happy เด็กๆพอใจไหมซ้อมกันสนุกไหมครับเอาอาจารย์หมูก่อน
เด็กของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ มีเด็กโรงเรียนโสภานะครับ ก็ส่วนหนึ่งจะเข้ามาเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเห็นสถานที่เราแล้วติดใจนะฮะเพราะว่าสถานที่เรานี้บรรยากาศก็ดีนะสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับ
<laughs>
ลูกๆหลานๆผู้ปกครองก็มานั่งดูนะฮะก็ชื่นชอบสถานที่เป็นอย่างมากครับผม
ครับอาจารย์ยุทธผมเจออาจารย์ยุทธที่ GO United วันนี้มาเจออีกทีก็ยังสอนมนเด็กเหมือนเดิม
ครับผม
เด็กที่นี่เป็นยังไงครับแตกต่างกันเยอะไหม
อย่างที่ GO เนี่ยมันส่วนมากแล้วเด็กพวกนี้เขาจะใช้แข่ง
ครับ
ครับแต่ที่ Scuba Soccer เนี่ยเป็นเด็กบางคนก็มาเพื่อสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ พ่อแม่อยากให้ลูกออกกำลังกายไม่ให้ไปเล่นมั่วสุมอยู่กับเกมหรือสิ่งยั่วยุทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันความแตกต่างต่างกันเยอะครับ
ครับ การดูแลเด็กที่นี่เป็นยังไง เพราะว่าผมคุยกับเจ้าของที่นี่เป้าหมายใหญ่มากๆ อยากเป็นแชมป์ในระดับประเทศไทยเลย ในระดับฟุตบอลเยาวชนเนี่ย ยากไหมครับอาจารย์หมู
ก็ค่อนข้างกดดันพอสมควรในเรื่องของ
ครับ
การทำทีมบอลเด็กนะครับซึ่งตอนนี้เรามีนโยบายที่จะคัดเด็กรุ่นอายุ8ปีนะครับมาเป็นสังกัดของตัวเองก่อนนะครับหืลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็
อืม อ ม
ทำทีมนะครับ
ครับ
ก็โดยมีอาจารย์ยุทธซึ่งเป็นเฮดโค้ชนะครับเป็นเฮดโค้ชของที่นี่นะครับซึ่งมีประสบการณ์ทำบอลเด็กมาเราก็จะส่งให้อาจารย์ยุทธเลย
ครับ อืม
เด็กชุดเนี้ยที่ได้มานะครับแล้วก็เราก็จะ พัฒนาเด็กตั้งแต่8ขวบ9ขวบ10ขวบเป็นเยาวชนเนี่ย ถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเด็กชุดเนี้ยผมคาดว่ามีอนาคตแน่นอนครับ
ครับอาจารย์ยุทธงานหนักนะเป็นไงเป็นไง
ครับ
ยากยากยากไหม
ถามว่าทำเด็กยากไหม คืออย่างที่ผมเคยตอบเมื่อครั้งที่แล้วว่า ขอให้เด็กมีความตั้งใจไม่ถูกบังคับมา
ครับ
ผมว่าผมทำได้ครับ
อืมขอให้เด็กรักฟุตบอลจริงๆมาเล่นฟุตบอลกันแบบจริงจัง
ใช่ครับ ครับผม
ทำได้แน่นอน
แน่นอนครับ
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องคาดหวังบ้างนอกเหนือจากการแข่งขันได้รางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสไหมครับว่าเด็กๆเหล่านี้จะต่อยอดไปเรียนโรงเรียนดังๆ อย่างกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญธนบุรี อาจารย์ศรีราชาพวกนี้อาจารย์หมูได้วางเป้าหมายตรงนี้ไว้บ้างไหมครับ
อันดับแรกนะครับ ตอนนี้นะฮะเราได้คัดเด็กของเราไว้อายุ8ปีนะครับ มาเป็นเด็กของ Academy เราเองในรุ่นอายุ8ขวบนะครับ ก็เรียนฟรีนะฮะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายไม่มีนะฮะ
อืม
ก็เราก็จะพาไปแข่งนะครับเราก็ มีรถรับส่งนะครับแล้วก็มีอาหารกลางวันให้นะครับตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เราได้เด็กดีๆเข้ามา
ครับ อืม
เด็กดีๆตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเอาไปทดสอบทีมอื่นได้
ครับ
ทุกวันเนี้ยนะครับ เด็กของเราเนี่ยที่เราคัดไว้เนี่ยสามารถที่จะ ต่อกรกับทีมแข็งๆได้
อ่า
นะครับส่วนหนึ่งซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อไปก็ต้องฝากอาจารย์ยุทธนะครับพัฒนาฝีมือ
ครับ
ขึ้นต่อไปนะครับ
งานอาจารย์ยุทธแต่ละอย่างให้ดูหนักๆนะ อันนี้พอได้ไหมครับเกี่ยวกับไปเรียนโรงเรียนดังๆอะไรต่าง
ก็ คนทำทีมมันก็ บนปกตินะครับว่าอยากให้ลูกศิษย์ ได้ไปดีๆอย่างน้อยๆได้โรงเรียนดี
ๆครับ
ได้มีธงติดหน้าอกบ้างก็เป็นความภูมิใจของโค้ชทุกคนนะครับ
ครับ
อย่างผมก็เหมือนกันก็อยากจะให้ลูกศิษย์เป็นเช่นนั้น
อืมสุดท้ายแล้วครับอยากให้อาจารย์หมูฝากอะไรถึงผู้ปกครองและก็เด็กๆที่สนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ก็อันดับแรกนะครับ เราจัดการ สอนฟุตบอลอะคาเดมี่เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เด็กๆนะ ไปสนใจเรื่องของเกม คอมพิวเตอร์หรือปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาเรียนที่นี่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมก็เรียนเชิญผู้ปกครองนะครับที่สนใจจะส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กนะครับได้มีโอกาสได้มาเรียนที่นี่นะครับและก็พัฒนาฝีมือนะครับในเรื่องของการเรียนฟุตบอลและควบคู่กับการเรียนการศึกษานะครับ ควบคู่กันไปนะครับและในชีวิตในภายภาคหน้าเนี่ยเด็ก กลุ่มนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับก็ขอฝากขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ให้เกียรติและให้โอกาสในการพาลูกของท่านมาเรียนที่นี่นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ ก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของช่วงพูดจาภาษาโค้ชนะครับแน่นอนที่นี่อาจจะเป็นที่ใหม่แต่ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในย่านชานเมืองก็สามารถมาดูได้ครับผมบอกเลยว่าสนามแห่งนี้สุดยอดจริงๆนะครับและช่วงหน้านะครับก็จะเป็นช่วงแท่งทองโรงเรียนจะเป็นใครเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบมากหน่วยก้านดีเดี๋ยวติดตามกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย ธนวัฒน์แสงจันทร์ครับอยู่ป .6 ครับอยู่โรงเรียนเพชรราวุธวิทยา เล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนโชติแก้วศรี อยู่ป .3 โรงเรียนเบนจามินแฟรงกิ้งเล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
ผมดูบอล ผมเห็นธีรศิลป์แดงดาเขาเล่นผมก็เลยอยากเล่นตามครับ
ผมอยากเล่นเพราะผมเห็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเขาเล่นได้เยี่ยมมากผมก็เลยอยากเล่น ครับ
นักเตะดวงใจคือด็อกบาร์ครับผมชอบด้วยการยิง หลังเท้าของ ตั้งท่า วางเท้าครับ
นักเตะในดวงใจของผมโรบินฟานเพอร์ซีเขาเก่งเตะมุมได้สายตาดีเวลายิงเขายิงเต็มเท้าดีครับ
เป้าหมายของผมคือ ติดทีมชาติ ไทย อยากอยู่สโมสรทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะเห็นเขามีเทคนิคได้ดีวางระบบได้ดีครับ
เป้าหมายในชีวิตของผมคืออยากติดทีมชาติไปเล่นในยุโรปแล้วถ้าเล่นในยุโรปผมจะเล่นกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เด็กสุดท้ายนะครับช่วงแข้งทองโรงเรียนเด็กนี้ผมต้องบอกแล้วว่าผมชอบมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเจอเด็กน่ารักสองคนที่มาอยู่ข้างๆผมดูวิทยาเปิดตัวอะไรต่างๆแล้วต้องมานั่งพูดคุยกันว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดแล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลยังไงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างมาฝึกฟุตบอลช่วงนี้ปิดเทอมหรือเปล่า
เปิด
เปิดแล้ว
แล้ว
พี่ถามนิดนึง เราทั้งสองคนเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไงใครเป็นคนสอนเราหรือว่าเราเห็นจากที่ไหนแล้วเราอยากเล่นเอาฟาร์มก่อน
เห็นในทีวีแล้วผมอยากเล่นมัน
เนี่ย เห็นทีมอะไรเห็นใครจำได้ไหม
เห็นแมนยู
เห็นแมนยูแล้วเราอยากเล่นเลย แล้วฝึกฟุตบอลครั้งแรกที่ไหน
ที่อะไรนะ วัดบึง
วัดบึงคิดนานนิดนึงว่าต้องประมวลผลก่อนเรียนครั้งแรกที่วัดบึง แล้วดอนนะ ดอนเริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไง
ผมเห็นพ่อเล่นครับ
แล้วไง
เห็นพ่อเล่นแล้วผมอยากเล่นมั่งเดินตามพ่อเดินตามพ่อ
อ๋อคือเดินตามพ่ออยากเล่นบ้าง คือต้องบอกว่าเด็กสองคนนี้หน่วยก้านเนี่ยทำให้พี่นึกถึงซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งดาวยิงอันดับหนึ่งของประเทศไทยของปัจจุบันนะ ธีรศิลป์แดงดารู้จักไหม
รู้จักครับ
จาก
หน่วยก้านนี่เหมือนกันเด้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมที่เด็ดสำคัญเลยผมแซวมันตลอดตั้งแต่เปิดรายการนั่นก็คือรองเท้าสตั๊ดครับท่านผู้ชม รุ่นใหม่ทั้งคู่ซื้อมาอันนี้พ่อแม่พาไปซื้อ
พ่อแม่พาไปซื้อ
แล้วดอนนะ
ของพ่อซื้อให้ครับ
พ่อซื้อให้เลยเหรอไหนลองดูหน่อยไอ้คู่นี้ที่เป็นงูใช่ไหม เป็นงูเป็นนกใช่ไหม มันใส่แล้วสบายไหม
ไม่ครับ
ไม่อะใส่แล้วเก่งขึ้นไหม
ครับครับ
ครับ <laughs> มีบอกครับนิดนึงนะครับเอาละครับมาพูดถึงเรื่องของการมาฝึกซ้อมฟุตบอลที่นี่หน่อย เป็นยังไงบ้างอาจารย์โหดไหม
ไม่ค่อยโหดครับ
ไม่ค่อยโหด
โค้ชชื่ออะไร
โค้ชชื่ออาจารย์ยุทธ
อาจารย์ยุทธ
อาชาก้า
กับอาชาก้า
อาชาก้าเห็นว่ามีอาชาก้าด้วย ล้ำบึกเลยบอกเป็น ทีมชาติคาเมรู17 ปีสอนบอลเก่งไหม
เก่ง
ครับ
เก่งเหรอแล้วอาจารย์ยุทธอะใจดีไหม
ดีมากครับ
เป็นยังไงอาจารย์ยุทธสอนไงเราถึง
ดีครับ
รู้เรื่องฟุตบอล
อาจารย์ยุทธสอนแบบเอากำลังแล้วก็เบสิกแน่นๆ
แน่นๆ คือแน่นๆนี่แบบตีแน่นๆหรือว่าจัดสอนให้เยอะ
สอนให้เยอะครับ
สอนให้เยอะ
ๆอ๋อมีความสุขไหมเวลาเรามาฝึกฟุตบอลอย่างนี้
นี่ครับ
ๆนี่ครับ
เป็นยังไงมันความสุขมัน happy มันฟินยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
มันเหมือน
มันเหมือนแบบ
มีเพื่อน
มีเพื่อน
มาอยู่ข้างๆเราทำให้เรามีความยิ้มความสุข
ความสุข
ฟาร์มก็มีความสุขเหมือนกันคือสองคนนี้เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าพี่น้องกันนะใช่พี่น้องกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่นะสุดท้ายแล้วฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยแข้งทองวันนี้สองคนน่ารักทั้งคู่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นฟุตบอลหรือว่าผู้ปกครองอยากจะหา academy มาสอนฟุตบอลเนี่ยแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าต้องทำตัวยังไงบ้าง
ต้องตั้งใจฝึกซ้อม
ครับ
แล้วก็ถ้าโค้ชดุโค้ชว่าอย่าร้องไห้ เพราะโค้ชเป็นห่วงเราถึงจะดุจะว่ายังไง ก็เป็นห่วงเราเสมอ
เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะครับตอบชัดเจนเอาดอนนิดนึง
เหมือนกันนะ
เหมือนกันโอ้โหไม่คิดอะไรเลยโอ้โหไอเดียไม่มีเลยครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของเด็กทั้งสองคนนะครับแข้งทองโรงเรียนของผมสัปดาห์นี้น่ารักด้วยกันทั้งคู่ขอให้ประสบความสำเร็จนะขอให้ติดทีมชาติอย่างที่สมปรารถนานะครับเดี๋ยว ช่วงเบรกนี้นะครับผมก็จะมีการอัปเดตข่าวสารประจำทุกสัปดาห์นะครับความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
โค้ชตุ้ยหนักใจ วรวุฒินามเวชยังลงซ้อมให้นักเรียนไทยไม่ได้ ความเคลื่อนไหวของทีมนักเรียนไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ที่เตรียมจะทำศึกฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 41 ที่จังหวัดเชียงราย ในระหว่างวันที่ 7-16 พฤศจิกายน ซึ่งทีมไทยอยู่ในสาย A ร่วมกับทีมฮ่องกง อินโดนีเซีย มาเลเซีย และศรีลังกา โดยโค้ชตุ้ย กวินคเชนเดชา กุนซือทีมนักเรียนไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนนี้พยายามติดต่อสนามยูไนเต็ดสเตเดียมที่จะใช้ในการแข่งขันให้ทัพนักเตะไทย ได้ทำการฝึกซ้อมก่อนที่จะมีการแข่งขัน เพื่อให้ลูกทีมได้ทำความคุ้นเคยกับสภาพสนาม และอีกอย่างสนามที่กีฬากลางจังหวัดเชียงราย พื้นสนามไม่ค่อยเรียบทำให้หวั่นว่าลูกทีมจะได้รับบาดเจ็บในการฝึกซ้อม ส่วนความพร้อมขณะนี้เหลือเพียงแค่ทบทวนแท็กติกอีกเล็กน้อย ทีมก็น่าจะพร้อม 100% ในการพบกับอินโดนีเซียในเกมแรก ขณะที่ความพร้อมผู้เล่นมีเพียงวรวุฒินามเวชกองหลังตัวเก่งเพียงรายเดียว ที่มีอาการเจ็บที่เอ็นใต้เข่า และเจ้าตัวยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมกับทีมได้ นับตั้งแต่มาเก็บตัวที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งน่าจะส่งผลกระทบกับทีมในแนวรับแน่นอน ส่วนผู้เล่นคนอื่นก็มีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับการทำศึกในครั้งนี้